สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมกับหนุ่มเจียระในรายการเกษตรนิว32นะครับสำหรับช่วงนี้กับช่วงประตูสู่อาชีพ วันนี้มีอีกหนึ่งอาชีพมาฝากคุณผู้ชมด้วย หวังว่าชมแล้วจะได้แรงบันดาลใจกันนะครับ และเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเช็คอินที่นี่เลย Timethai Craft and Cafe โอ้โห บรรยากาศร่มรื่นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าอาหารอร่อยที่สำคัญจุดเช็คอิน จุดในการถ่ายภาพเยอะมากๆ แน่นอนครับว่าเรามาถึงที่แล้ว ถ้าเกิดไม่คุยกับเจ้าของร้านเอ๊ะก็จะเป็นอะไรยังไงไปอยู่นะฮะดังนั้นมาเจอเขาแล้วคุยกับเขาหน่อยกันละกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือคุณเบียร์ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเบียร์ครับ
<laughs> เดี๋ยวทำไมเราช็อต feel ใส่กันล่ะพี่เบียร์ฮะ <laughs> พี่เบียร์ครับ นี่คือ Timethai Craft and Cafe
ใช่ครับ
ที่ไปที่มาของการตั้งชื่อนี้รวมถึงสถานที่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ชื่อตัว Timethai Craft and Cafe เนี่ย จุดเด่นเวลาเดินเข้าร้านเนี่ยจะเห็นตัวบ้านทรงไทย
อ๋อจริง
ใช่ครับ ตรงเนี้ยเราก็เลยปรับแล้วก็ออกแบบให้มันมี feel ที่เป็นไทยๆ ก็คือมีอาคารโอบล้อมด้านข้าง
ครับ อืม
ครับ แล้วก็มี space ตรงกลางเป็นพื้นที่ว่างในการทำกิจกรรม
อืม คือต้องบอกว่าเหมือนบรรยากาศของความแบบเอ๊ะกลับไปที่บ้านเก่าๆต่างจังหวัดของเรา
ครับ
แล้วก็มีความ modern อยู่ในตัวคาเฟ่ของเราด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่ถ้าเกิดผมมาแล้วผมต้องทานต้องเลือกสั่งต้องเลือกซื้ออะไรดีฮะ
ถ้าเป็นในส่วนของอาหารนะครับ ก็จะแนะนำเป็นผัดไทยกับข้าวคลุกกะปิครับ
อืม
ใช่ครับ 2 รายการ
อร่อยแล้วก็เด็ดยังไงพี่
ของเราเป็นสูตรโบราณ แล้วก็ในตัวของผัดไทยจะเป็นสูตรชาววัง
คุณผู้ชมฮะพูดมาขนาดนี้แล้วอยากทานแล้วนะฮะ <laughs> แล้วนอกจากนี้แหละครับเรื่องของอาหารการกินบอกว่าที่นี่เป็นแบบว่าจุดเช็คอินแล้วก็มีความพิเศษที่ให้น้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาได้ด้วย
ใช่ ครับผม ใช่ครับ ใช่ ที่นี่เปิดเป็น Pet Friendly ครับ
ไม่น่าแหละคุณผู้ชมฮะใครที่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วเอ๊ะตกใจว่าทำไมที่นี่มีสุนัขเยอะจังเลย
ใช่ ใช่
มีน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าก็คือใครที่หาพื้นที่เล่นให้กับน้องๆไม่ได้มาที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับ ใช่
ยังไงฮะวันนี้ทำไมถึงแบบได้เปิดให้มันเป็นแบบนี้ได้พี่
ด้วยพื้นที่ของเราเนี่ยผมมองว่ามันมีความกว้างขวาง เราสามารถเปิดให้คนที่ชอบสุนัข
อืม
คือบางทีเขาไม่รู้ว่าจะพาน้องหมาน้องแมวของเขาไปที่ไหน ก็สามารถพามาที่นี่ได้
อืม
ในร้านของเรานะครับไม่ได้จำกัดว่าเราจะนำสัตว์เลี้ยงมาตรงจุดไหนได้บ้างสามารถเดินได้ทั่วบริเวณเลยครับ
อืม
ในพื้นที่ตั้งร้านนะครับกว้างถึง2ไร่
อืม
แล้วก็ในส่วนที่เป็นสเปซของร้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่อยู่1ไร่
อืม
ก็สามารถนั่งได้ทุกจุด
ครับ
แล้วก็สัตว์เลี้ยงจะอยู่ตรงริมน้ำก็ได้ ขึ้นตรงอาคารก็ได้ครับ
เมื่อกี้พี่เบียร์พูดคำว่าริมน้ำแน่นอนว่า ที่นี่มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฮะหลากหลายสไตล์มากเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ข้างหน้าเหมือนอยู่ในเมือง
ครับ
มาข้างหลังเหมือนไปบ้านสวนอะไรอย่างงี้เลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
เออมันแบบ <tsk> เออแบบน่าสนใจมากๆในความที่มันมีความลงตัวอยู่ในที่เดียว
ครับ ครับ
นอกจากนี้มีไฮไลต์อะไรอีกไหมพี่ที่อยากแนะนำ
ในร้านของเรานะครับนอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่แล้วเรายังมีกิจกรรมงานคราฟต์ครับ
อืม นี่แหละครับยังไงครับ
ก็คือมีการ paint ภาพระบายสีในส่วนของเฟรมผ้าใบแล้วก็เป็นกระถางดินเผาครับ
คือใครก็สามารถมาทำได้เลย
ใช่ครับสามารถมาทำได้
เอาง่ายๆบอกว่าที่นี่ครบมากๆคือมาปุ๊บเอาให้น้องๆเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่น
ใช
ส่วน่เจ้าของเองไปนั่ง paint ภาพไปนั่งระบาย
ใช่ครับ ใช่
อุ๊ยดีนะแล้วเวลาเปิดปิดล่ะครับเรามาหากันได้กี่โมง
เวลาเปิดปิดของร้านนะครับถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่ม
อืม
ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มครับ
อืมดังนั้นนะครับผมในช่วงเวลาแบบไม่ว่าจะเป็นแบบช่วงบ่ายๆหน่อยหรือว่าแดดร่มลมตกช่วงเย็นก็แวะมาได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ ได้ครับ
มาแบบคู่มาแบบเดี่ยวมาแบบครอบครัว
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดนะครับขอแค่มาร้านเรา <laughs> กลัวอย่างเดียวคือไม่มานะครับพี่เบียร์ครับอย่างงี้ครับคนที่เคยมาแล้วอยากจะบอกอะไรเขาและใครที่ยังไม่รู้จักเราอยากจะบอกอะไรเขาฝากให้หน่อยครับ
ครับ ใช่ครับ อยากจะฝากร้าน Timethai Craft and Cafe นะครับเพราะว่าร้านเรามีความหลากหลายในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มและกิจกรรมต่างๆมาร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัวกับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักได้เลย
อืม ครับ ทั้งบรรยากาศเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งมีความแบบร่วมสมัยแบบ
ครับ
modern
ครับ
มีความแบบบ้านๆบ้านสวน
ครับ
หรืออาหารการกินกาฟงกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีอะไรเบเกอรี่
ครับ
นะฮะที่สำคัญก็คือใครที่มีน้องหมาน้องแมวมีสัตว์เลี้ยงอุ๊ยเวลาเราไปคาเฟอื่นอาจจะต้องทิ้งเขาไว้ที่บ้านที่คอนโด
ใช่ครับ
ที่นี่ไม่นะฮะพามาได้เลย
ครับผม
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมในการผ่อนคลายอยากจะ paint อยากจะวาด
ครับ
ครบจบที่นี่
ครับ
ดีจังเลยอะทุกคนฮะมาที่นี่ครั้งเดียววันเดียวได้ทำทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ย้ำอีกที่หนึ่งครับชื่ออะไรและตั้งอยู่ตรงจุดไหน
Timethai Craft and Cafe นะครับตั้งอยู่ข้างซอยโรงกรองน้ำนะครับหรือว่าสามารถ
อืม
search ปัก Google Maps มาได้เลยครับทางร้านของเราเนี่ยสามารถนำรถเข้าได้เพราะว่าเรามีที่จอดรถแล้วก็อีกทางหนึ่งจะเป็นทางเรือครับเข้ามาทางวัดแพรกนะครับจะเป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับมีรอบเรือรับส่งตลอด
วันนี้มีไหมฮะ
วันนี้ไม่มีครับวันนี้วันจันทร์ครับ
อุ๊ย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะตั้งใจจะมานั่งเรือนะฮะ
<chuckles> ครับ
เพราะว่าทีมงานบอกว่านี่มีนั่งเรือได้ด้วยนะอะไรอย่างงี้นะอ้าวนี่คือทั้งหมดนะครับที่เราพาทุกท่านมารู้จักมาเช็คอินแล้วก็ที่สำคัญก็คือมากินอาหารอร่อยที่นี่นั่นก็คือ Time Thai Craft and Cafe นะครับผมใครที่เคยมาแล้วแวะมาใหม่ได้หรือว่าใครที่ยังไม่มาเปิดใจให้กับที่นี่แล้วมาเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เบียร์มากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ ทำไทยคราฟต์ แอนด์คาเฟ่ครับ ครับขอบคุณครับ